เมื่อผมเล่นสี่คิงแล้วต้องตีกับพวกผู้ชาย
เยอะนะเยอะนะนะเข้ามากันเยอะ ถอยไหมถอยไหม
ถอยก่อนถอยก่อนเยอะเกินเยอะเกิน
ถอยไหมถอยไหมแต่เขามานะ
มาหน้าหน้าโรงเรียนแน่เยอะมาก
มึงทำมึงทำอะไรมึงมาทำไมมาทำไม
เยอะแล้วไม่ไหวแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วมาเยอะมาก
จะถมโรงเรียนว่ะ
นอนไปก่อนเถอะไอ้ควายกระจอกไอ้ ควาย
บูกับบูบูกับ
ควาย โง่กระจอกไอ้เหี้ยบอกเพื่อนเอาเรียกเพื่อนไปชกดิควายมึงกระจอกมีปัญญาแล้วมามาดิควายมาอีกดิตามมาไอ้ควาย ตามมาดิเหี้ยพวกกระจอก
นี่รถขาวรถขาว
ตีเสร็จแล้วหนีตีเสร็จแล้วหนี
น่าจะใช่รถใหญ่อยู่หน้าโรงเรียนเราเหมือนกัน
ตีเสร็จแล้วหนีตีเสร็จแล้วหนี
รถเขา